สวัสดีครับ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง สอง และสามนะครับ คลิปวิดีโอต่อไปนี้นะลูกเป็นคลิปวิดีโอการเรียนการสอนในวิชาบูรณาการเกี่ยวกับวิชาศิลปะนะครับสำหรับวันนี้เราจะมาวาดภาพระบายสีกัน อ่า วาดภาพระบายสีกันเราก็ ต้องนึกออกอยู่แล้วล่ะว่าเราต้องเตรียมอะไรบ้างเพราะนั้น เรามาเตรียมอุปกรณ์กันเลยนะอันดับแรกเลยก็คือกระดาษ เนาะกระดาษ เอ สี่ หรือว่าใครที่มีสมุดวาดเขียนก็ใช้สมุดวาดเขียนก็ได้เนาะอ่าอย่างที่สองเหมือนเดิมเนาะที่เราจะต้องเตรียมก็คือดินสอ อ่าต้องมีดินสอเหลาให้พร้อมอยู่เสมอแล้วก็อย่างที่สามก็คือยางลบนะพร้อมแล้วเรามาวาดรูปกันเลยนะครับอ่ะสำหรับวันนี้นะลูกที่เราจะต้องวาดรูปเนี่ย เราจะวาดเป็นเกี่ยวกับเรื่องสัตว์ต่างๆหรือว่าเป็นสวนสัตว์ของฉันก็ได้นะครับเอา เอาเป็นสัตว์ที่วาดง่ายๆเนาะเป็นสัตว์บกสัตว์น้ำหรือว่าสัตว์ ครึ่งบกครึ่งน้ำก็ได้เนาะเอาสัก ห้าชนิดแล้วกันเนาะไม่ยากมากแล้วก็ตกแต่งใส่บรรยากาศของสวนสัตว์ให้สวยงามนะลูกเอาเป็น เอาเป็นพวกสัตว์ที่ เราอยากจะวาดลงไปในสวนสัตว์ก็ได้เพราะว่าเป็นสวนสัตว์ตามจินตนาการเพราะนั้นพร้อมแล้วเรามาวาดกันเลยนะเดี๋ยวครูตั้มเอา เอาจอ กล้องลงมาที่ จะวาดก่อนนี่นะครับ อ่าอันดับแรกเราก็ต้องร่างภาพใช่ไหม ร่างภาพครูตั้มขอร่างเป็นกลมๆก่อนตัวนี้จะเป็นจุดเด่นของเรา อ่า มีขา อ่ามีงวง แล้วก็มีหู อ่าเราก็น่าจะรู้แล้วว่าเป็นตัวอะไรเนาะอ่ะเดี๋ยวจัดภาพก่อนอันนี้ร่างไว้ก่อน มีระยะไกลๆเนาะ สวนสัตว์ของเรา แล้วก็จะมีต้นไม้ ต้นไม้ที่ ใส่รายละเอียด มี เป็นสวนสัตว์ตามจินตนาการของเรา มี ตัวยาวๆเอ้ยคอยาวๆไม่ใช่ตัวยาวๆร่างไว้ก่อน คอยาวๆ ตัวมันจะเหมือนกวางแต่คอมันจะยาวๆร่างไว้ก่อนนะลูก ไหน ในน้ำในน้ำอ่ะมายืนบ่อน้ำก็ต้องมีสัตว์อ่ะคุณต้องใส่เป็นเป็น เป็ดก็ได้อ่ะ เดี๋ยวจะให้ดูนะครับภาพล่างเนาะอาจจะยังไม่ชัด เดี๋ยวจะให้ดูว่าเป็นเป็ดเป็นนกเป็นอะไรพวกนี้เนาะอ่ะไกลไกล ไกลๆเราก็ใส่เป็นต้นไม้ไปก่อน เดี๋ยวครูตั้มให้ดูนะลูกแป๊บหนึ่ง เราล่างให้ดูก่อนอ่ะได้สามชนิดแล้ว อ่าตรงนี้ก็มีอ่ะ สัตว์ชุกชุมครูตั้มว่าเป็นกวางอีกหนึ่งตัว เนาะมันจะได้สมดุลกันเนาะมีเขามีอะไรด้วยร่างไว้ก่อน อืม อ่ะอีกชนิดหนึ่ง เราเป็นอะไรดี เป็นปลาก็ได้ เราจะได้รู้ว่ามีปลาอยู่ในน้ำเอาเป็นปลากระโดดขึ้นมาเลย โอเคอ่ะอันนี้เป็นแบบร่างนะครับให้หนูดูก่อนที่ครูตั้มร่างไว้เนาะอาจจะยังเห็นไม่ชัดเดี๋ยวเราจะมาใส่รายละเอียดกันนะรายละเอียดอันเนี้ย ครูตั้มจะใส่เป็นสีไปเลยเนาะเพราะว่าเราใช้สีในการตัดเส้นอยู่แล้วอ่ะทีนี้มาดูกันว่าเราจะวาดสัตว์ห้าชนิดกันนี้เป็นยังไงอ่ะมาดูนะครับ อันดับแรกที่บอกว่าตัดเส้นเราก็เอาสีไม้เนาะ สีไม้ที่เราใช้ก็จะเป็นสีดำเราก็เอาสีดำออกมา เนาะ อ่ะตัวแรกขออนุญาตหมุนกระดาษมาทางนี้ ที่เราร่างไว้เป็นช้างเนาะ ตั้มก็ร่างเส้นจริงเลย นะครับ อ่ะให้เป็นช้างตัวผู้ก็ได้มีงา เนาะ อ่ะใส่ใบหูของเขา ใส่ ท้ายเนาะ อ่ามีขาหน้า ได้ไหม อ่าแล้วก็มีขาหลัง ช้างก็กำลัง เดินอยู่ก็ได้ลูก อ่าเห็นไหม ได้แล้วช้างหนึ่งตัวเห็นไหมครับ อ่าอ่าตัวต่อไปเป็นอะไรเอาลืมใส่ลูกตาใส่ลูกตาก่อนเดี๋ยวช้างเดินไม่ได้มองไม่เห็นทาง โอเค อ่ะช้างตัวที่หนึ่งเนาะเราร่างไว้เอาหางลืมหาง ใส่หางลงไป อ่าตัวที่สองตัวที่สองตัวนี้ตัวนี้ที่เราวาดไว้นะครับตัวนี้เป็นจีราฟเนาะจีราฟเดี๋ยวครูตั้มจะมาวาด จีราฟมันก็จะหน้าตามันก็จะคล้ายๆกับ กวางแต่ คอมันจะยาวใช่ไหม แล้วหูมันก็จะ ยาวๆหน่อยอ่าเราก็วาดลงไป เห็นไหมลูก มันจะเป็นเหมือน กวางผสมกับม้า เนาะตามลักษณะของ ของรูปที่มัน เราเห็นนะ อืม อ่า อ่าที่เราร่างไว้เราก็ใส่ รายละเอียดเข้าไปนะครับ อ่า อ่าใส่ลูกตาด้วยยีราฟมันก็จะมีแผงคอสั้นๆนะลูกแต่เดี๋ยวเราค่อยมาใส่ลายทีหลัง อ่าตัวที่สองได้แล้ว ช้างกับยีราฟเห็นไหม อ่า อ่ะทีนี้เราได้ตัดเส้นไปเรื่อยๆตัวที่สามเอาเป็นเอาเป็นกวางก็ได้กวางอยู่ใกล้ๆช้างเนาะเอาเป็นกวางก่อน อ่าเราก็วาดเราไม่อยากให้มัน ติดกันไปเราก็ขยับออกมาหน่อยนะมันจะได้ ใส่หูลงไป กวางเนี่ยก็จะลักษณะ มีหลายอย่างเลยเราจะวาดเป็นเหมือน ขาเล็กๆก็ได้มันจะได้ปราดเปรียว อ่าเห็นไหมครับ กวางของเรา กำลังก้มดื่มน้ำอยู่อ่า เห็นไหมลูกเอามีเขาน้อยๆก็ได้เป็นกวางแบบ กวางเด็กๆก็ได้ อ่าได้แล้วเห็นไหมตัวที่สามกวางเนาะเหลืออีกสองตัว สองตัว อ่ะคุณต้องเอาเป็นเป็ดกับปลา อ่ะเป็ดก่อนเป็ดก่อน เป็ดก็ไม่ยากเลย อ่ามันร้องด้วยเป็ด อ่าได้แล้วเป็ด เป็ดอ้าปากด้วยเห็นไหมครับ อ่าตัวสุดท้ายเป็นปลา ปลาเป็นปลาอะไรดี ปลาอะไรก็ได้เนาะ เราวาดมันกระโดดขึ้นมาเพื่อเราจะได้รู้ว่าในน้ำมีปลานะครับ จริงๆถ้าว่าเป็นใต้น้ำจริงๆมัน เราไม่สามารถมองเห็นมันได้หรอกแต่อันนี้เราวาดด้วยจินตนาการเราก็สามารถใส่ให้มัน กระโดดขึ้นมาบนเหนือน้ำได้ อ่าเสร็จแล้วสัตว์ห้าชนิดนะครับทีนี้เหลือเดี๋ยวเราตกแต่งตกแต่งให้สวยงามโดยที่ครูตั้มมาใช้สีไม้สีดำนี่แหละ เป็นตัวตัดเส้นก่อนนะครับอ่าเดี๋ยวเรามาดูกัน ที่บอกว่ามันมีต้นไม้ใช่ไหม มีต้นไม้เราก็ ใส่เป็นก้านกิ่งของต้นไม้ก่อนลำต้นใช่ไหม เราจะได้รู้ว่าต้นไม้ตัวนี้ รูปร่างรูปทรงมันเป็นอย่างไรอ่า แล้วก็ที่ยีราฟยืนอยู่ ยืนอยู่เราเปลี่ยนก็ได้เปลี่ยนเป็น อยู่ริมลำธารหรือว่าริมบ่อ ให้มันออกมาทางนี้อ่าช้างไม่ ลืมใส่เล็บมาไม่มีเล็บไม่ได้อ่า อ่าเห็นไหมครับ เริ่มที่จะเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาแล้วอ่าระยะไกลๆ เมื่อภาพมีระยะใกล้แล้วก็ต้องมีระยะไกลถ้าเราไม่ใส่เป็นเหมือน ภูเขาลงไปเราก็ใส่เป็นต้นไม้ก็ได้นะครับ อ่ามีพุ่มไม้ด้านหลัง มีต้นไม้อ่ะระยะไกลอีกด้านหนึ่ง เราก็ใส่ต้นไม้ต้นไม้มีหลายชนิดมากเลย เราจะใส่เป็นต้นอะไรก็ได้ตามที่เราอยากจะ วาดลงไปจะเป็นไม้ใบก็ได้หรือว่าเป็นไม้ดอกถ้าเป็นไม้ดอกเราก็ใส่ดอกไม้ด้วยได้อ่าเห็นไหมครับ เริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้ว มีพุ่มไม้เข้ามาเกี่ยวข้องอ่ามีต้นไม้ระยะไกล ไม่รู้ เราก็สามารถวาดลงไปได้อ่ะ จะให้รู้ว่าเป็นกลางวันเราก็ใส่พระอาทิตย์ลงไป ไม่ยากไม่ยากจะไม่มีก้อนเมฆหรือว่ามีก้อนเมฆก็ได้ เนาะ อ่ะอันนี้ อ่ะ ได้แล้ว งานผลงานที่เราร่างไว้อ่ะเดี๋ยวดูนิดนึงครับ นี่เห็นไหมลูก ผลงานที่เราร่างไว้ เนาะสวนสัตว์ของฉันมีสัตว์ทั้งหมด ห้า ชนิดหรือว่าใครอยากจะใส่มากกว่านี้ก็ได้เนาะเพิ่มเติมเข้าไปได้เลยอ่ะทีนี้ร่างเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะมาระบายสีกันเดี๋ยวดูซิว่าใครจะระบายสีได้สวยกว่ากันอ่าเอาลงมาข้างล่างเหมือนเดิม อ่า เริ่มต้นจากพื้นก่อนครูตั้มระบายด้วยสีเขียว เขียวนี้ นะครับรูปสัตว์ยังไม่ต้องระบาย ใส่ระบายสีเขียวลงไปเลย ครูตั้มอาจจะระบายเร็วหน่อยนะลูกเพราะว่า ความจุของ โทรศัพท์มันน้อยมันอัดวิดีโอได้ ไม่นาน นะถ้าหนูมีเวลามากกว่าครูตั้มหนูก็ ค่อยๆทำไปนะครับแต่ครูตั้มขอเป็นเร็วๆหน่อยเพราะว่า เดี๋ยวเมมมัน ความจุไม่พอ กล้องมันจะตัดโอเค อ่าเห็นไหมครับ เราก็จะได้พื้นหลังพื้นที่มันเป็นระยะของภาพเป็น สีเขียวก่อน จะได้รู้ว่า ขอบเขตว่าสีเขียวมันเป็นอย่างไร พื้นหญ้ามันอยู่ตรงไหนบ้างอ่าเราจะได้ไม่ต้อง ไปกังวลมันว่าเอ้ยตรงนี้สีอะไรเพราะว่าเรากำหนดขอบเขตโดยการใช้สีไปเลยอ่า นะครับผม อ่าได้แล้วเนาะ อ่ะได้พื้น พื้นที่เป็นสีเขียวแล้วเป็นต้นต้นหญ้าต้นอะไรอ่ะเราจะใส่บรรยากาศซ้อนทับลงไปนิดนึงก็คือปนสีเหลืองลงไปด้วย เนาะเพราะว่ายอดหญ้ามันก็จะมียอดอ่อนใบอ่อน นะครับสีเหลืองแบบนี้ ปนเข้าไปได้ระยะไกลๆเพื่อทำให้ดูระยะของภาพมันไกลขึ้น อ่า ใครที่เข้ามาดูทีหลังหรือว่าใครที่ยังทำตามไม่ทันค่อยๆย้อนคลิปวิดีโอดูก็ได้นะลูก อ่าไม่ยากไม่ยาก ค่อยๆทำใจเย็นๆเนาะอ่ะทีนี้ ได้ อ่าต้นหญ้าท้องฟ้า เราก็ต้องมีใช่ไหมเราก็มาใส่ท้องฟ้า อ่า เอาเป็นแม่น้ำก่อนดีกว่าเพราะว่ามันสีคล้ายๆกัน แม่น้ำสีฟ้ามันมีสองฟ้านะฟ้า ฟ้าอ่อนกับฟ้าเข้มแต่มันเป็นโทนใกล้เคียงกันครูตั้มเอาฟ้าอ่อนแล้วกัน อ่าค่อยๆระบาย ไม้น้ำน้ำสีฟ้า เว้นตรงที่มีรูปสัตว์ไว้ เนาะเราระบายตรงที่ไม่มี ไม่มีวัตถุหรือว่าไม่มีรูปภาพก่อน ก็คือพื้นที่ว่างนั่นเองเราใส่เข้าไปพอใส่เข้าไปมันก็จะดูเหมือน ภาพมีมิติมากขึ้นเห็นไหม อ่า แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาเน้นรายละเอียด เห็นไหมครับเริ่มจะเป็นรูปเป็นร่าง อ่า เห็นไหมเห็นไหมวันนี้ครูตั้มจะให้เป็นท้องฟ้าสี สีขาวนี่แหละเนาะมันจะได้ไม่ตัดกับอันนี้มากแต่เราก็จะใส่เป็นฟ้าปนๆไป เพื่อจะได้ ไม่ ตัดกับ แม่น้ำของเราหรือว่าบ่อน้ำของเรา มากล่างเป็นล่างเป็นฟ้าฟ้าไปเท่านั้นเอง อ่าแล้วก็ตัดรายละเอียดตัดเส้น อ่าตรงเป็ดตรงเป็ดเราก็ ขยายใส่รายละเอียดหน่อยตรงเป็ดตรงปลาเห็นไหม ตรงก้อนหิน ตรงอะไรตรงเนี้ยที่มันมีจุดสำคัญสำคัญตรงตรงกวางกินน้ำเราก็จะใส่ ให้มัน เกิดความชัดเจนของ ภาพมากขึ้นแน่เห็นไหมครับอ่าต่อมา ต่อมาจะใส่เขียวของต้นไม้เขียวของต้นไม้น่าจะเป็นเขียวเข้มขึ้นมาหน่อย นะครับเพราะว่าต้นไม้ที่เราวาดไว้ มันจะได้ไม่แตกอ่าเขาเรียกว่าอะไรนะแตกต่างกับ แตกต่างกับที่เรา วาดพื้นหญ้าไป มันจะได้แยกเป็นขอบเขตที่มันชัดเจน นี่ เห็นไหมครับ อ้าว เห็นไหมครับ อ่าเป็น พุ่มไม้เป็นต้นไม้เป็น ลักษณะของทรงต้นไม้ก็จะเป็นสีเขียวอ่า เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมอ่า ได้หนึ่งฝั่งแล้วฝั่งนี้บ้าง ครูตั้มจะระบายเร็วหน่อยเนาะ อืม อ่า โอ้ใกล้แล้วใกล้แล้วอ่ะเป็นมีต้นหญ้าหน่อย ริมแม่น้ำเห็นไหมลูกใส่รายละเอียดลงไปชายแม่น้ำมันก็จะต้องมี มีพืชน้ำเนาะใส่ลงไปรายละเอียด แต่เราไม่มีสัตว์ร้ายเลยเนาะเพราะว่า เราไม่ได้วาดเป็นให้มันดูโหดร้ายเราวาดเป็นสวยงาม ไม่ต้องมีเสือมีจระเข้มีงูมีอะไรหรอกเนาะ อ่าอ่ะใบเสร็จแล้วทีนี้ก็ต้องเป็นลำต้นสิ อ่าลำต้นของต้นไม้เราก็ใส่ลงไป นี่ครับ อ่า ลำต้นของต้นไม้ อ่า ถึงไหนกันแล้วเด็กๆอย่ามัวแต่ดูครูตั้มนะทำให้มัน เสร็จไปพร้อมๆกันแน่ เป็นไงเป็นไงก้อนหินสีน้ำตาลก็มี หรือว่าเป็นสีเทาก็ได้อย่างที่หนูจะต้องการวาดอ่า อ่ะได้แล้ว สิ่งที่เป็น background หรือว่าเป็นสิ่งที่ อ่ามันมันไม่สำคัญทีนี้เราจะมาเน้นจุดเด่นก็คืออ่าเป็นพระอาทิตย์แล้วก็ช้างยีราฟ อ่าเป็ดป่าแล้วก็กวางเนาะเราจะมาใส่สีอ่ะมาดูกันลูก ครูตั้มใส่สีพระอาทิตย์ก่อนเลยจะได้ จะได้ตัดปัญหาตรงที่ ตรงที่ด้านบนก็คือจะได้ไม่ต้องกังวลเนาะเอาพระอาทิตย์ก่อน มีรัศมีของเขาหน่อยเพราะว่าพระอาทิตย์เปล่งแสงเนาะเรามองด้วยตาเปล่าไม่ได้เพราะว่า แสงพระอาทิตย์ค่อนข้าง สว่างจ้ามาก อ่า เห็นไหมลูก อ่ะทีนี้นิดนึงเราจะมาใส่ลายยีราฟยีราฟเนี่ยมันจะมีลายสีน้ำตาลนะ น้ำตาลเราก็จะเอาสีน้ำตาลอ่อน แบบนี้ นะตัดเป็นเส้นเป็นลายมันก่อน ยีราฟของเรา ลายมันก็ไม่จำกัดนะลูกเราจะทำยังไงก็ได้แต่ขอให้มันเป็นรูปทรงที่มันเป็นลาย ที่มันเหมือนจริงนะพยายาม สังเกตดูหน่อยว่ายีราฟมันลายยังไง เห็นไหมเห็นไหม ขาอาจจะลายลายหน่อยๆใช่ไหมแบบประมาณนี้ นะครับอ่ะทีนี้ใส่ลงไประบายไม่ต้องเข้มมาก อ่า ไม่เห็นไหม ได้แล้วจีราฟหนึ่งตัวของเรา อ่า เห็นไหมครับ อ่า จีราฟ ต่อมา ต่อมาเป็นช้าง ช้างกูต้องว่ามัน มันสีมันไม่ได้ออกเทาๆเนาะ สีมันออก สี สีน้ำเงินหรือเปล่า สีนูดนูดอ่ะ สีแบบเป็นสี สีเนื้อ สีน้ำตาล สีอะไรพวกนี้ปะ ประมาณนี้ปะ อ่ะ เดี๋ยวคุณตั้มใส่เป็นสีออกน้ำตาลแดงๆก็ได้ อ่ะ ใส่ลงไป เราก็ให้มันมีรอยย่นรอยอะไรของช้างใช่ไหม ขาด้านหลัง อ่า ที่มันซ้อนกันอยู่มันก็จะต้องมีสีเข้มใช่ไหม เพราะมันเป็นระยะของภาพ อ่ะ เราก็ใส่เอาเป็นน้ำตาลก็ได้ ถ้าจะ มันก็มีขีดใช่ไหมตรงงวง แล้วก็หลังหูเขาก็จะมีสี หรือว่าเราจะระบายไปให้หมดเลยก็ได้อ่ะ แต่ไม่ต้องระบายเข้มมาก ระบายเพื่อให้รู้ว่ามันมีสีเฉยๆ อ่า เห็นไหมครับ เพื่อมันจะได้เป็นธรรมชาติเนาะ เดี๋ยวจะบอกว่าไม่ได้ระบายสี อ่า กวาง กวางก็เหมือนกัน กวางก็จะเป็นสีน้ำตาลนี่แหละ อมดำดำ สีดำไปไหนแล้ว สีดำ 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 แป๊บหนึ่งนะลูก อ่า เจอแล้ว อ่า สีดำ เนาะ ใส่รายละเอียดเข้าไป อ่า เห็นไหมครับ ไม่ยากเลย ค่อยๆฝึก ค่อยๆทำไปเรื่อยๆลูก ลูกก็จะเกิดความชำนาญเอง อ่า อ้าว ต่อมา กวาง กวางก็สีน้ำตาลเหมือนกัน เอาเป็นสีเนื้อดีกว่า สีนูดดีกว่า สีนี้นะครับ โอเค จะได้มีความน่าสนใจบ้าง อืม เอาเป็นกวาง แล้วก็เป็นกวางดาวก็ได้ เพราะว่ากวางดาวมันจะมีลายสีเหลือง อ่า ใส่สีเหลืองลงไปที่ตัวเขาด้วย อ่า เห็นไหมลูก ถ้าไม่ชัด ถ้าสีเหลืองไม่ชัดเลย หนูให้หนูใส่สีส้มลงไปด้วย เห็นไหม กวางดาว ไหมครับ อ่า ใกล้แล้ว ใกล้แล้ว ต่อมาเป็นปลา ปลาสีอะไรดี ปลาสีปลาก็จะสีออกน้ำตาลดำๆเนาะ เป็นสีน้ำตาลแล้วกัน ครูก็ไม่รู้ว่า ปลาในบ่อมันลักษณะเป็นสีอะไรแต่เอาสีน้ำตาลไว้ก่อนให้มันเหมือนธรรมชาติ ก็มีก้อนหิน นะ เห็นไหมเห็นไหมอ่าเป็ดเป็ดเป็ดสีตัวสีขาวนะ ท้องสีน้ำตาลแล้วก็หัวมันสีเขียวเขียวใช่ไหม เป็ดป่าน่ะประมาณไปอย่างนี้เนาะ แล้วก็ มันจะเป็น มีน้ำกระเซ็นด้วยอ่ะตรงนี้เขากินน้ำเขากินน้ำก็จะมีรอยที่มันน้ำมัน แหวกอ่าเห็นไหม ปลากระโดดขึ้นมาก็จะมีน้ำ ช้างกินน้ำอ่า อ่ะ โอเค เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับสวนสัตว์ของฉันหรือว่าสัตว์ในจินตนาการเนาะถ้าใครวาดเก่งวาดสวยกว่าครูตั้มจัดการวาดเพิ่มเติมลงไปได้เลยลูกนะครับอ่ะทีนี้ สิ่งที่สำคัญที่ขาดไม่ได้เลยเราต้องเขียนชื่ออ่าเดี๋ยวครูตั้มเขียนชื่ออีกสักหน่อย ขออนุญาตกลับเป็นด้านที่ถนัด อ่า ตกแต่งให้สวยงาม ใช่ไหม เขียนชื่อ เนาะ ด้วยดินสอ อ่ะ ชื่อภาพอะไร อ่ะชื่อ เหมือนเดิมอ่ะครูตั้ม เรื่อง เรื่องอะไรวันนี้เราวาดเรื่องอะไร อ่ะสวนสัตว์ ของฉันก็ได้ อ่ะเรียบร้อยแล้วนะครับอ่า สำหรับผลงาน ในวันนี้นะครับอ้าวสั่งงานเลยแล้วกันลูกสำหรับผลงานนะให้หนูวาดสวนสัตว์นะในจินตนาการของหนูเลยจะเป็นอ่าสัตว์ป่าหรือว่าสัตว์ที่เป็น สัตว์ที่อยู่ในบ้านเป็นสวนอย่างอื่นก็ได้เนาะแต่เอาเป็นมีสัตว์มีนกกระรอกหนูกระแตอะไรก็ได้ที่มันง่ายๆนะครับเพื่อหนูจะได้ ฝึกทักษะในการวาดภาพสัตว์ของเราไปด้วยนะครับสำหรับ อ่าสัปดาห์นี้เนาะให้ทำกัน เข้ามาเยอะๆนะครับ ส่งกันเข้ามาเยอะๆเพราะว่าครูตั้มจะได้ตรวจให้คะแนนนะครับนี่วันนี้เนาะ โอเค สั่งงานเลยนะครับ สำหรับคนที่คะแนนน้อยนะลูกคนที่คะแนนน้อยนะเร่งทำคะแนนเข้ามาเยอะๆหน่อยเพราะว่าใกล้จะสอบแล้วนะคะแนนจะได้มีคะแนนเก็บแล้วก็เวลาสอบจะได้ อ่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะไม่ต้องทำคะแนนเยอะนะครับก็คือมีคะแนนเก็บอยู่แล้ว คะแนนเราจะได้มีเกรดดีๆนะครับแล้วก็พยายามส่งกันเข้ามาในห้องเรียนออนไลน์นะเดี๋ยวครูตั้มครูนงครูสตางค์แล้วก็ครูเอยจะเข้าไปตรวจนะครับ ให้คะแนนนะครับใครส่งมาแล้วไม่ต้องกลัวลูกมันอยู่ในในใน Google Form หรือว่าอยู่ใน ไลน์ อยู่ในห้องเรียนออนไลน์ของเราอยู่แล้วนะลูกโอเคนะครับอ่ะสำหรับวันนี้นะครูตั้มก็ขอตัวจบไปก่อนเจอกันใหม่ในสัปดาห์ต่อๆไปของเรานะลูก สำหรับวันนี้สวัสดีครับ ทำส่งกันเข้ามาเยอะนะ